สวัสดีค่
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมารีวิวรีวิวรีวิว
ะ จะเป็นลานนะคะลานฟุตบอลในลักษณะแบบนี้จะมีฝั่งสีขาวแล้วก็สีดำเพียงแค่ดีดนะคะ ดีดให้เข้าโกลเพื่อที่จะให้ไปฝั่งตรงข้ามก็จะได้หนึ่งคะแนนเป็นไงครับ
ตรงนี้จะมีช่องช่องสำหรับยิงให้เข้าไป ถ้ายิงแล้วมันไปอยู่ฝั่งตรงข้ามครบห้าตัวก็จะชนะ
ใครครบห้าตัวก่อนคนนั้นชนะดีไหมโอเคไหมครับปกป้องครับเป็นไงครับยังหาวิธีดีดไม่ได้เลยนะครับ
นี่ปกป้องต้องเอานิ้วเอานิ้วกดบนนี่
อ๋อ
โอ้
ป้าสอน
ชนะแล้ว
ป้าสอนป้าสอนที่หนึ่งเอานิ้วชี้มา
ได้แล้วใช่ไหม
กดลงมาตรงนี้แล้วก็ปล่อย
อ๋อ วิธีเป็นไงสูตรของป๊าป๊าเลียนแบบมาได้เลยนะเพราะว่าเราจะได้เอาเข้าโกได้ นี่ไง
อ่าเออ
เออ เป็นไงครับ อันนี้คือท่า test นะคะดูให้ปกป้องลอง test ก่อน ว่าอันนี้นะคะก็จะเป็นเกมนะคะ เล่นคล้ายๆกับ ฟุตบอลเนาะ เราจะมีนะคะตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าตัวที่ยิงเนาะถ้าเกิดใครนะคะยิงได้มากที่สุดคนนั้นก็ชนะไปเลยค่ะ นี่
มา
พร้อมยังครับมาเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมแรกกันเลยครับแข่งกับคุณแม่ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวให้ป๊าป๊าเป็นกรรมการอ่าตอนนี้ก็จะเป็นตาที่
โอเค ป้องเอาสีดำ
ปกป้องแข่งกับคุณแม่ก่อนนะครับนี่เลยเอาสีดำหรือสีขาวครับ
สองสี
ไม่ได้ครับสายดำกับสายขาวมาเริ่มกันได้เลยนะครับให้ป๊าป๊าเป็นตัวช่วยใช่ไหมสำหรับปกป้องให้ป๊าป๊าเป็นตัวช่วยเนาะโอเคโอเคกติกานะคะก็เราจะเอาไว้ข้างหลังนะคะทีละอันนะคะแล้วเราก็จะค่อยๆดีดทีละอันใครดีดไปฝั่งตรงข้ามได้ครบห้าอันก่อนกันคนนั้นจะชนะนะครับโอเคไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันได้เลยนะครับป๊าป๊าเป็น
ป๊าป๊า
ป๊าเดี๋ยวเป็นกรรมการป๊าป๊าหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ้าวแพ้
กรรมการนะครับ กรรมการตกเลขปะคะกรรมการนับหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็หนึ่ง
ป๊ากรรมการตรวจสอบสมาธิเด็ก มาโอเคมาเอานับใหม่เอานับใหม่
ทำไม
ครั้งนี้ของจริงนะแพ้เลยนะหนึ่ง สอง สาม เอาเลย อ้าวอ้าวคุณแม่กลับไปแล้วผมว่ารีบดีแล้วเออผมว่ารีบดีแล้ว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 
เฮ้ยทำไมเด้งกลับอ่ะเฮ้ย ทำไมเด้งกลับเราต้องเล่นก่อนเล่นมือก่อนเร็วเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
แล้ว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 
เฮ้ยชนกันชนกัน ชนกันเฮ้ยเด้งกลับไปเด้งกลับไป
เอากลับไปเอากลับไปกลับไปกลับไป
เด้งกลับไปเธออย่ามาหาฉัน
เอ้ยอย่าใช้อย่างนั้น
เอาใหม่อย่าใช้อย่างนี้เอาใหม่
ห้ามใช้นิ้วห้ามใช้นิ้วห้ามใช้นิ้วดัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระเด็นออก
เร็วเร็วเร็ว ห้ามใช้นิ้วดันเข้าไป
นี่กระเด็นออกแล้ว เฮ้ย
เร็ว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 ผมบอกอีกสองอันเอง
เย้
อีกสองอันผมบอกโอ้ยตาเขียว
พ่อบอกว่าตาเขียว
บ้าคุณติดตรงๆเด้ เก็บไว้
เย
โอ้ยคุณแม่จะชนะแล้วผมบอก
้
อย่าขอร้องอย่าทำแบบนั้น
หนึ่งสอง
เอากลับมาแล้วผมว่ากลับมา
อย่านะอย่านะอย่านะ
อย่านะ
อ่า เสมอเสมอ
ปกป้องชนะปกป้องเขาก่อนนะครับตานี้ปกป้องคุณแม่แพ
เอาปกป้องเข้าโกก่อนเหรอเมื่อกี้
้
อืมเก่ง
ต่อไปตาใครครับตาปกป้องกับป๊าป๊านะครับ
มามาแข่งกับแชมป์แข่งกับแชมเปี้ยนไปมานั่งกับแม่เลย
แชมป์ชน มา
แต่แต่ว่ารอบแข่งกับแชมป์ก็คือต้องใช้มือที่ไม่ถนัด
อ๋อ
พี่โก
อ่าเร็วๆอ่ะปกป้องทำไม
ก็เราป๊าป๊าก็ใช้มือซ้าย ดูนะเดี๋ยวดูป๊าป๊ายิง
ป๊าป๊าต้องเอียงทางนี้
ป๊ายิงมือซ้าย อะไร
ให้ปกป้องยิงได้ครับ
เดี๋ยวมา
โอเค
ป๊าใช้มือซ้ายเล่น
ป้องสู้ๆนะแบบนี้
ไอ้อยู่มือซ้าย
คุณแม่เชียร์ปกป้องเต็มที่ครับ
โอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
อ่าเดี๋ยวนับนะคะเดี๋ยวนับนะคะเอาใหม่
เอ้ย
ใช้มือซ้ายใช้มือซ้าย
บอก ป๊าป๊าเก่งอ่ะ
ป๊าเก่งอะไรก็เพิ่งเล่นด้วยกันยังไม่ได้ฝึกเลยมา
อันนี้คือซ้อมก่อนนะ มือซ้าย เอ้ยไม่ค่อยถนัดอ่ะ โอ้
เฮ้ยได้แล้ว
แบบนี้ไม่นับ เอากลับไปเอากลับไป
มางั้นป๊าป๊าต้องต่อให้ปกป้องแล้วล่ะให้ปกป้องมือขวาแต่ป๊าป๊ามือซ้ายดีกว่าเพราะว่าป๊าป๊าน่าจะเก่งสุดในระดับ มันมันเอาไม่ได้แล้วใช่ไหม
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ
งั้นป๊าป๊าก็เอาออกอันหนึ่งเลยครับมา
เย
เดี๋ยวเราเหลือกันแค่สี่อันนะครับมา
้ หนึ่ง
กติกานะครับเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนนับนะครับตานี้จะเหลือแค่สี่ลูกเท่านั้นนะครับปกป้องขอตั้งสตินะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับโอเคไหมโอเคไหมหนึ่งสองสามเริ่มกันเลยครับ
เฮ้ยอย่าตีกันแน่
เว้ย เว้ยตอนนี้ปกป้องนำไปแล้วนะครับหนึ่งคะแนนนะครับโอ้โหป๊าป๊ายังป๊าป๊าก็เข้ามาแล้วนะครับใช้ความเร็ว
เอ้า
ปกป้องเข้าไปสองแล้วนะครับโอ้ย
เอากลับไป
กลับมากลับมาโอ้โหกระเด้งผิดไปนิดนึงนะครับ
อย่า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 
กระเด้งผิดไปนิดนึงนะครับนี่อ้าวเข้าไปแล้วนะครับเป็นสามนะครับ
ทำไมมันไม่ไปวะ
ปกป้องจะต้องชนะแน่ๆเลยนะครับตอนนี้โอ้โหแต่กระเด้งกลับมาแล้วเสียดายมากเลยนะครับ แล้วก็ป๊าป๊าเข้ามาสองแล้วเร็วๆๆปกป้องมือสามแล้วอันสุดท้ายเท่ากันป๊าป๊าชนะ
เย้
โอ๊ย เย้บอกแล้วว่าให้รีบยิงรีบยิงไม่ยอมรีบยิง
ไม่บอกว่ารีบยิงแล้ว
รีบยิงแล้วโอเคไม่เป็นไรตานี้ป๊าป๊าเป็นคนชนะนะครับโอเคมาเริ่มกันได้นะครับหนึ่ง มา พอแล้วมาโอเค
มาปกป้องจะกันเดี๋ยวเล่นกัน
ไปจบคลิปกันนะครับหนึ่งสองสามและสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ปกป้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะนี่ของเล่นอันนี้นะคะก็สนุกมากๆเลยแบบ feel คล้ายๆกับเราเล่นฟุตบอลเนาะเตะฟุตบอลนะคะแต่เป็นตารางแบบนี้ให้ดีดให้เข้าโกลฝึกความแม่นยำนะคะในการเล่นเนาะสำหรับคลิปนี้ปกป้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดถูกใจกดติดตามพี่ปกป้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะโอ้โห ล้มกระดานไปหมดเลยค่ะ